คุณมนตรีลาวัลย์ชัยกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือ PTTEP ล่าสุดนะครับก็เปิดเผยผลการงานงวดไตรมาส 3 ปี 2567 ของทาง PTTEP นะครับ มีกำไรสุทธิ 1,781 ล้านบาทนะฮะขออภัย 17,811 ล้านบาทนะลดลงมาเล็กน้อยนะครับประมาณสัก 1.31% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยสาเหตุหลักก็มาจากรายได้จากการขายที่ลดลงตามราคาตลาดประกอบกับค่าเสื่อมราคา ค่าสูญสิ้นและค่าตัดจำหน่ายที่เพิ่มขึ้น ก็ส่วนใหญ่นะฮะก็มาจากโครงการ G1/61 ในแง่ของปริมาณการขายนั้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแต่ด้วยราคาขายโดยเฉลี่ย ที่ปรับลดลงตรงนี้ก็เลยเป็นสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้ตัวของรายได้แล้วก็กำไรเนี่ยดูมันจะทรงๆนะจากไตรมาส 3 ของปี 66 ที่ผ่านมาครับ
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นแรงกดดันในแง่ของงบไตรมาส 3 ก็มีโครงการยานาดานะครับที่มีการรับรู้ประมาณการหนี้สินนะครับการรื้อถอนสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นนะฮะจากผู้ร่วมทุนที่ยุติการลงทุนไปอันนี้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาไม่มากนะฮะในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่กดดันแล้วก็ในแง่ของ9 เดือนแรกของปีนี้ครับมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 60,525 ล้านบาทนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้น 3.6% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 58,422 ล้านบาท สาเหตุหลักนะครับก็มาจากรายได้จากการขายที่เพิ่มขึ้นนะครับจากปริมาณการขายที่ปริมาณการขายเฉลี่ยนะครับที่เพิ่มขึ้นของโครงการ G1/61 ก็คือเอาง่ายๆคือตัวแหล่งของ ตัวของเอราวัณนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับทั้งนี้บริษัทก็มีภาษีเงินได้ลดลงด้วยนะฮะจากโครงการในประเทศและก็ต่างและในประเทศโอมานนะครับซึ่งก็เป็นไปตามกำไรที่ลดลงนะครับอย่างไรก็ตามนะค่าเสื่อมราคาค่าสูญสิ้นและค่าตัดจำหน่ายในงวดของ9เดือนนี้ครับก็เพิ่มขึ้นจากโครงการ G/61 ก็คือตัวของแหล่งตัวที่เป็นเอราวัณนะครับที่มีปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นรวมถึงซอติก้าแล้วก็ S1 นะครับที่มีสินทรัพย์พร้อมใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ
โดยแนวโน้มผลการงานในปีนี้นะครับก็ตั้งเป้าหมายตัว EBITDA margin ไว้ที่ระดับ 70-75% ของรายได้จากการขายนะครับโดยจะมีปริมาณการขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 510,000 หรือ 501,000 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน พร้อมกันนี้บริษัทก็ยังมีความคืบหน้านะครับในการดำเนินงานโครงการในต่างประเทศโดยเฉพาะโครงการอาบูดาบีออฟชอร์ 2 ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับที่ได้มีการรับการ อนุมัตินะฮะแผนพัฒนาโครงการจากหน่วยงานรัฐบาลของอาบูดาบีนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คาดว่าจะมีการตัดสินใจลงทุน นะครับขั้นสุดท้ายเนี่ยภายในช่วงปีหน้า ทางนี้เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มปริมาณสำรองปิโตรเลียมและอัตราการผลิตก๊าซธรรมชาติให้กับบริษัทในอนาคต มีรายงานจาก Refinitiv Consensus นะครับ 22 โบรกเกอร์ก็ประมาณการกำไรสุทธิในงวดไตรมาส 3 ของสผ.เนี่ยไว้ที่ 1,810 ล้านบาท โดยให้ราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยนะครับ 173 บาท ก็คิดเป็น upside จากราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 38% ก็ตัวเลขจริงออกมาถือว่าสอดคล้องเลยนะฮะกับตัวประมาณการก่อนหน้านี้
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็น sentiment ที่เป็นบวกมากขึ้นหลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวลือ
ครับ
นะเกี่ยวกับราคาหุ้นของสผ.ที่ปรับลดลงมา
อือฮึ
ค่อนข้างจะมีนัยยะสำคัญเลยนะฮะตลอดช่วงที่ผ่านมา คือถ้าสำรวจดูเนี่ยรอบ 1 เดือนปรับตัวลงมา 5% ขณะที่รอบ 3 เดือนลงมาแล้ว 17%
อืม
นะก็ถือว่าลงมาตลอดอย่างต่อเนื่อง เอาละส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นผลมาจากราคาน้ำมันดิบ
ครับ
นะครับที่มีการทยอยปรับตัวลดลงมา แต่ด้วยราคาที่ลงมาลึกแบบนี้หนีไม่พ้นฮะมันก็มักจะมีกระแสข่าวลือที่ติดสอยห้อยพ่วงตามมาด้วย
ครับ
ซึ่งข่าวลือในรอบนี้เนี่ย
อือฮึ
ก็ลือกันว่าเอ๊ะสผ.จะมีการบันทึกด้อยค่าจากโครงการโมซัมบิก
อืม
หรือเปล่า
ครับ
นะฮะแล้วก็มีการลือกันว่าเอ๊ะสผ.จะต้องมีการชะลอการลงทุน
อือฮึ
ในแหล่งซาลาวักที่ประเทศมาเลเซียไปหรือเปล่า
ครับ
นะฮะเนื่องจากว่าผลการศึกษาแล้วเนี่ยจะต้องมีการลงทุน มากขึ้นอีกหลายหมื่นล้านบาท จึงทำให้สผ.นั้นยุตินะฮะหรือว่าชะลอการลงทุนออกไปก่อนโดยไม่มีกำหนด
ครับ
อันนี้เป็นข่าวลือที่เกิดขึ้น แต่พองบจริงออกมาเนี่ย
อา ครับ
มันก็ไม่ได้มีเรื่องของโมซัมบิก
ไม่มี
อย่างที่เป็นข่าวลือฉะนั้นแล้วเนี่ยราคาที่ปรับลงมาลึก
ครับ อือฮึ
นอกเหนือจากราคาน้ำมันนะ
อา
ที่มันปรับลงมาเป็นปัจจัยกดดันเรื่องหนึ่ง คือมันก็จะมีส่วนที่มันมาจากข่าวลือตรงนี้ด้วยเนี่ยฉะนั้นมันก็น่าจะทำให้ราคาหุ้นสผ.มีโอกาสจะ rebound กลับขึ้นมาได้ในช่วงสั้นอันนี้ท่านผู้ชมก็ลองจับตามองดูนะฮะ
ครับ
ว่าจะมีโอกาสในการเข้าไปเก็งกำไรได้หรือไม่อย่างไร
ครับ